ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้น้องชาว YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ทุกคนนะคะ วันนี้จะได้มาแบบพูดเบาๆนะคะ ไม่อยากพูดดังเนื่องจากที่แบบเพลียร่างนะคะ ไม่ค่อยได้อัดนะคะ ที่อัดก็อัดแต่ช่วงอาบน้ำนะคะ เพราะว่ารีวิวสบู่นะคะ แล้ววันนี้จะได้อุ้ยอะไรเนี่ย อันนี้คือกระเป๋าเจด้าเองนะคะ สวยไหม สวยมากเพื่อนซื้อมาฝากจากเชียงใหม่นะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปอะไร <laughs> ไม่รู้ไม่อย่าไปคิดมากนะแกคือมันไม่ใช่รูปนั้น แต่คือมันเป็นรูปที่แบบทำให้เราตาลายอ่ะมาดูอาหารที่ได้ชวนชิมกันวันนี้นะคะ อันนี้เป็นแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานแบบนี้ แกงเขียวหวานที่แบบไก่นี่แบบฉ่ำๆไก่นี่แบบฉ่ำมาก เฮ้ยหอม แซ่บ เดี๋ยวข้าวนึงค่ะพี่น้อง แบบสุดติ่งอีหลีค่ะพี่น้องสุดติ่งแห้งขนาด เนื่องจากที่แบบว่าบ่ค่อยได้อัดคลิปนะคะบ่ค่อยได้อัดคลิป กิน แต่ว่า ก็กินข้าวอยู่คุมื้อค่ะแต่ว่าบ่ค่อยได้อัดนะคะอย่างหนึ่งก็คือบ่ค่อยมีเวลานะคะ อย่างหนึ่งก็คือเฮ็ดแต่คลิปรีวิวนะคะเฮ็ดแต่คลิปรีวิวสบู่นะคะเพราะว่าช่วงนี้เจด้าขายสบู่นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะเจด้าสิทิ้งไลน์ไว้ข้างบนนะคะติดต่อเจด้ามาได้นะคะ ละก่อนละ60 บาทนะคะจากราคาจริงนะคะจากราคาจริง80ค่ะบ่กินจักเทื่อค่ะแต่ถ้าได้โฆษณานะคะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้สิเบิดแล้วนะคะ สำหรับคนที่สั่งมานะคะสีฟ้าเบิดแล้วนะคะ เหลือแต่หาสูตรแต่ว่าสูตรกูตาเพียวเบิดแล้วนะคะสบู่เจด้าเป็นสบู่ที่เฮ็ดให้ขาวเบิ่งหน้าอ่ะ เบิ่งหน้าไฟซอยนำค่ะอย่างหนึ่งคือไฟแต่ของแท้เบิ่งไกลๆมันดีขึ้นครับ แต่สบู่เจด้ามันบ่ได้กัดหน้านะคะบ่ได้กัดหน้าแต่ถูได้ทั้งโตค่ะแล้วทีนี้ ถูได้ทั้งโตแล้วขี้ไคลอะค่ะมันสิออก ก็ แม่เจด้าเฮ็ดเองนะคะ แซ่บแบบเป๊ะแห้ง ขี้คร้านเว้าแบบดัดจริตค่ะพี่น้อง ปกติเจด้าเป็นคนที่แบบ สบายบ่ได้ดัดจริตเลยนะคะการใช้ชีวิตประจำวันของเจด้านี่ธรรมดาค่ะบ่มีคำว่าดัดจริตมาสอดแทรก สุดติ่งมากเลย แป๊บนึง ขายสบู่นำค่ะ หอม หอมทุกโตค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะพี่น้องครับ เหลือแค่5สีค่ะ เหลือแค่5สีนี่นะคะขายดี เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยถือกว่าท้องตลาดค่ะอย่างที่สองก็คือ คนขายสวยนะคะอย่างที่สามก็คือหยังวะ ก็คือมันดีอีหลีค่ะพี่น้องจะได้ใส่เองนะคะเห็นแต่จากคลิปรีวิว อุ้ยเผ็ด อุ้ยอีแม่คือเผ็ดเผ็ดแต่วะ เผ็ดแห้งพี่น้อง เมื่อยยังว่าค่ะพี่น้อง งานโรงเรียนมันก็หลายนะคะงานมาแบบบ่ได้ตั้งโตค่ะคล้ายๆว่าเป็นงานแข่งขันครั้งนี้จัดซุ่มหั้นจัดซุ่มนี่นะคะ แบบมันเข้ามาโดยที่เราบ่ได้ตั้งโตนะคะมันเฮ็ดให้เราแบบเมื่อยนะคะ เฮ็ดให้เราเมื่อยแล้วเราก็แบบ เมื่อยแล้วเราก็เพลียนำนะคะเราก็บ่ มีอารมณ์สิเฮ็ดหยังนะคะ นั่นล่ะ ชีวิตเด็กน้อยม.ปลายไผว่ามันบ่เมื่อยก็ จักว่าจั่งใดล่ะเนาะ บางคนมันอาจสิเมื่อยค่ะบางคนมันก็อาจสิบ่เมื่อยนะคะ หลายคนที่เบิ่งเจด้าเคยผ่านมาค่ะ เคยผ่านชีวิตม.ปลายมาสิรู้ว่า มันเมื่อยปานใด นั่นแหละเทิงเมื่อยเทิงการเรียนเมื่อยเทิงกิจกรรมนะคะเจด้านี่เป็นเด็กกิจกรรมค่ะ แต่การเรียนเจด้าก็บ่เคยถิ้ม เจด้าบ่เคยคิดสิถิ้มการเรียนนะคะเพราะว่ามันสำคัญแรง เสาร์อาทิตย์สิเห็นได้ว่าคันบ่มีกิจกรรมหยังเจด้าก็ไปเรียนพิเศษนะคะเพราะว่าเจด้า จ่ายเงินไปกับครูแล้วทีนี้เรียนในห้องพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่มันบ่เข้าใจดอกค่ะ แซ่บอยู่ แซ่บ สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะสบู่สูตรหนึ่งนะคะเป็นสีเหลืองนะคะสีลดสิวอักเสบสิวเสียนนะคะสีเหลืองสิวอักเสบสีส้มสิวเสียนนะคะก็มีพวก รักแร้ดำนำนะคะสามารถเอาไปถูได้นะคะถูให้มันขาวได้นะคะหน้าเจด้ามันก็โอเคเบิ่งผิว พรรณโอเคขึ้นนะคะเจด้าปกติเจด้าเป็นคนที่แบบเส้นเลือดขึ้นเส้นเลือดฟูนะคะเพราะว่าเจด้าค่อนข้างที่เป็นคนที่แบบยกของหนักเฮ็ดงานหนักนะคะ แต่กี้เนาะพี่น้องเอ้ยค่ะเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังว่าหันเมมเต็มนะคะ สิเว้าให้ฟังคันไผอยากรู้นะคะคลิปนี้ยาวแล้วนะคะคลิปนี้ยาวไปแล้วนะคะไผอยากรู้เกี่ยวกับแบบแต่กี้เจด้าเฮ็ดงานหนักแรงนะคะหนักแบบ เด็กน้อยบ้านนอกเนาะยกหั้นยกนี่ไผอยากรู้ชีวิตในตอนเจด้าอยู่อุบลค่ะพี่น้องเดี๋ยวคอมเมนต์มาเดี๋ยวเจด้าสิบอกให้ฟังเว้าให้สุดเบิดซุอย่างซุสิ่งนะคะเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังว่าแต่กี้ค่ะ ผ่านชีวิตลำบากมาปานใดที่จริงอะเจด้าบ่ได้ลำบากนะคะก็บ่ได้ลำบากแต่ว่าเฮ็ดงานหนักมาเท่าใดนะคะที่แบบ สู้ชีวิตนะค่ะเข้าใจอยู่บ่เป็นเด็กน้อยก็แบบมันก็มีเดะคนเราจุดต่ำสุดจุดสูงสุดในชีวิตนี่มีแท้ๆค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะ ชีวิตเรามันก็มีทุกข์มีสุขนะคะยามทุกข์ก็ทุกข์แรงยามสุขก็สุขแรง เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังค่ะเกี่ยวกับ เรื่องที่เจด้าอยู่อุบลนะคะอยู่ต่างจังหวัดเฮ็ดจั่งใดแหน่ นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะสบู่เจด้าขอฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พี่น้องซุผู้ซุคนเก็บไว้ฝากไว้ในใจนะคะเพราะว่า เจด้าค่ะ ก็บ่แม่นว่าสิดังบ่แม่นว่าสิมีคนมักหลายปานนั้นก็มีแต่พวกพี่ๆ ที่เบิ่งคลิปเจด้าอยู่นี่นะคะ เป็นคอยให้กำลังใจคอยเชียร์คอย ปลอบแบบคอยให้กำลังใจเจด้าตลอดนะคะ บ่แม่นว่าเจด้าสิดังแรงปานนั้นพอสิแบบขายสบู่แล้วมีคนซื้อเบิดนะคะเจด้าก็ต้องอาศัยซุมพี่ๆที่ติดตามเจด้านะคะ ลองใช้ลองเชียร์เบิ่ง นะคะว่ามันดีหรือบ่ดีคันบ่ดีก็บอกเจด้ามาว่าเพราะว่าเจด้าก็บ่รู้ว่าเอื้อยผู้ใดแพ้เอื้อยผู้ใดบ่แพ้นะคะแต่ว่าเจด้าใช้เองเจด้ารู้สึกว่ามันโอเคมันดีนะคะ นั่นแหละค่ะ เจด้าก็บ่แม่นว่าสิรวยแรงนะคะก็ต้องหาเงินหาการหางานทำนะคะ แซ่บหลายพี่น้องไปแล้วค่ะ